ช่วงเช้าที่ผ่านมาเซปักตะกร้อชิงสองเหรียญทองสุดท้าย โดยในประเภทชายคู่ทีมไทยเข้าชิงกันเอง ปรากฏว่าทีม บี สุวิชาธาลา กับสุริยนต์กุลพิมล เอาชนะไทย เอ สองต่อหนึ่งเซต คว้าเหรียญทองที่ สิบเก้า ให้กับทัพนักกีฬามหาวิทยาลัยของไทย ส่วนหญิงคู่รอบชิงชนะเลิศไทย บี ในชุดสีเลือดหมูประกอบด้วยสุภาวดีวงคำจันทร์กับธิติมามหากุศล พบกับเจ้าภาพอินโดนีเซีย ผลเป็นไปตามคาดนักหวดลูกพลาสติกสาวไทยชั้นเชิงเหนือกว่ามาก เอาชนะสองเซตรวด คว้าเหรียญทองที่ ยี่สิบ สรุปผลงานของทีมเซปักตะกร้อไทยกวาดครบทั้ง ห้า เหรียญทองที่มีการบรรจุแข่งขันในครั้งนี้ ต่อกันที่เทนนิสทีมชายแข่งแบบพบกันหมด ทีมไทยลงตัดสินแชมป์กับเจ้าภาพหลังจากทั้งสองทีมต่างกำชัยมาสองนัดรวด นัดนี้ทีมใดชนะ สองในสามแมตช์คว้าเหรียญทองทันที เริ่มที่เดี่ยวมือหนึ่งปรัชญาอิสโร พลิกสถานการณ์กลับมาชนะนักหวดเจ้าภาพ สองต่อหนึ่งเซต เก็บคะแนนแรกให้กับทีมไทย ขณะนี้กำลังดวลเดี่ยวมือสอง ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยที่มีคิวลงชิงชนะเลิศกับเจ้าภาพอินโดนีเซียในช่วงบ่ายวันนี้ ผู้เล่นหกคนแรกเป็นชุดเดียวกับที่เคยเอาชนะเจ้าภาพมาได้ในรอบแรก ได้แก่พรพันธ์เกิดปราด วาสนาสว่างศรี วนิดาโคตรเรือง รัศมีสุภมูล กนิกาทีปโชติ ชิดพรกำลังมาก และกนิกาสิทธิแพทย์เป็นตัวรับอิสระ
ด้วยความสามารถและศักยภาพหรือความพร้อมของทีมวอลเลย์บอลหญิงชุดนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ มีโอกาสนะครับค่อนข้างสูงที่จะทำให้คนไทยไม่ผิดหวังนะครับในเรื่องของผลการแข่งขันที่จะทำเหรียญทองกลับไปสู่ประเทศชาติในนามของมหาวิทยาลัยไทยนะครับ
นักตบลูกยางสาวไทยชิงชนะเลิศกับอินโดนีเซียวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกา และก็ต่อด้วยทีมชายชิงเหรียญทองกับเจ้าภาพในเวลา สิบเก้านาฬิกา นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุตรรายงานจากประเทศอินโดนีเซียครับ